สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมเล่นเกม Spiritfarer ก็จะเป็นเกมที่พาเราเดินทางส่งส่งวิญญาณ กันนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ผมกำลังเดินทางไปเมืองใหม่นะครับไปขึ้นในเกมก็จะมีภารกิจให้เราเนี่ย ไปส่งเพื่อน นะครับผม เอ่อแล้วก็เหมือนทำตามความฝันของเพื่อนก่อนที่จะส่งวิญญาณเพื่อนไป นะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็ ต้องขอไปนอนก่อน <laughs> คือในเกมเนี่ยมันจะมี จะมีเอ่อเขาเรียกว่าไงมันรอบวันของเขานะครับผมมันผมว่ากึ่งๆเป็น auto save ด้วยนะ แล้วก็เพราะว่า เอ่อมันเป็นแบบเราเดินเรือแล้วก็มีวันเวลามันก็จะมีผลต่อ ต่อเกมที่เราเล่นเยอะ แต่ทั้งอย่างนั้นเนี่ย เอ่อเราก็จะเดินทางต่อ บนเรือเราก็จะมีอุปกรณ์มากมายนะครับผมเราเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชมีเพื่อน ตอนล่าสุดเนี่ยผมผมพยายามจะนี่ผมหมัก ผมได้โยเกิร์ต ผมได้ sunstorming อันนี้คืออะไรอะ โยเกิร์ตไปเอาไปหมักต่อได้อีกเหรอ หมักต่อได้ชีสโอ้ my god very good คือในเกมมันจะมีเหมือน มันเป็นเหมือนแบบการฝึกเล่นเกมจัดการ resource อะ อืมหมักให้หมด Why จะได้ชีส โอ้ นี่มาถึง โซนใหม่ อ๋อแต่เมื่อกี้เราขับผ่านเฉยๆยังไม่ได้ลง คือผมเพิ่งผ่านผ่านด่านอันใหม่มาเนี่ยสามารถเดินทะลุหมอกได้เห็นไหม โซนนี้จะเป็นโซนเมืองหมอกนิดนึง ว้าว ยังไงต่อเนี่ย เดินทาง Good morning น้องเห็ดว่าไงบ้าง Touching the glass คือเราจะมีเพื่อนเราจะรู้นิสัยใจคอเพื่อนได้ด้วยนะครับแต่เพื่อนคนนี้ชอบ ชอบกินของหวานนะ ให้หวานเพื่อนหน่อย อืมนี่แหละหวานหวานให้เพื่อนกินบ้าง โอ้ เนี่ยเครป <laughs> Thank you so much ครับผม เนี่ยของเราผมก็จะแบบปลูกผัก เลี้ยงผลอะไรวะว่าไป ครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อได้ แต่ว่า ช่างเรื่องการปลูกไปเถอะเราจะถึงใกล้ถึงที่หมายแล้ว Greymist Peak Peak น่าจะแปลว่าแหลมอะไรพวกนี้ประมาณนี้ปะแหลมนู่นแหลมนี่ Grey Mist Mist เนี่ยแปลว่าหมอกก็แบบเหมือนหมอกยอดแหลมแหลมหมอกแหลมหมอกเทา เนี่ยพอเพื่อนนะชวนให้มา This is what I'm talking about นี่คือสิ่งที่ฉันพูด The open air breathe in ข้างนอกอากาศสดชื่นดมอากาศบริสุทธิ์เข้าไปสูดมันเข้าไป This remind me Think your own คือเกมนี้มันชอบสอนแนวคิดอันนี้จะเป็นเรื่องเอ่อจะเป็นเรื่องความรักเรื่องชีวิตเรื่องอะไรต่างๆ Family อะไรเต็มไปหมดอุ๊โอ้มีคนขายของตรงนี้ด้วย Onion what เฮ้ยพีชอ๋อแต่ลูกพีชจะมีอยู่แล้วชอบซื้อเยอะๆแต่แต่แต่เราขายได้นะมีของให้ขายอยู่มั้งโอ้โหไม่มีเว้ยมีของขายเลยเหรอมีอาหารแต่เราก็ไม่อยากขายอีกอะนึกออกปะจริงๆพวกเนี่ยสเต็กหกร้อยเนี่ยจริงขายพวกนี้ไปเราก็ได้ตังค์หลายบาทอยู่นะเนี่ยอันที่เยอะๆเนี่ยอันที่เกินสิบขายไปก่อนเนี่ยนี่เป็นก็เป็นวิธีหาตังค์ในเกมด้วยซ้ำแต่เราไม่ค่อยชอบขายเราเสียดายจริงเนี่ยมีเพชรทองมันจริงขายได้หลายบาทอยู่แต่ว่ารู้สึกยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าจริงๆเราก็มีหลายภารกิจอยู่นะที่ต้องที่ต้องใช้เงินนะครับผมเนี่ยอย่างภารกิจเนี่ยทำให้เรือใหญ่ขึ้นก็ต้องใช้เงิน สี่หมื่นห้าพัน เป็นต้นแต่ก็จริงๆตัวเกมมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นโอ้เสียงลมแรงจังเราน่าเราน่าจะไอ้นั่นได้ทำไมเราเก็บอะไรได้บ้างเนี่ยไม่แบบนี้ดูน่ากลัวจังว้าว โอ้ใครเนี่ย Look impressive นะ อ่านไม่ทันนะแปลไม่ถูก อ๋อไม่ถึงอ่ะ โอ้ แบบมันใหญ่จนผมงงไปหมดแล้วเนี่ย โว้ ว้าว ว้าว โอเค ผมจับต้นจนชนปลายไม่ถูกเนี่ยว่าทำอะไรเพื่อนจะกลับอย่างเดียวเลย มันไม่มีอะไรพวก แล้วฉันมาทำอะไรเนี่ย แค่นั้นเหรอ มาแค่นี้เหรอเพื่อน เพื่อนน่าจะกลับเลยเหรอโอ้ แล้วแบบดูเศร้ามากเพื่อน มาเคลียร์เลย What happened my friend คืออันนี้น่าจะ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงพูดแบบเอ้ยคุณต้อง พยายามถีบตัวขึ้นภายในองค์กรของพวกเรา คือจริงๆมันก็จะมีความแบบเดินเรือเนาะมันก็จะมีความแบบ feel แบบ ต้องเป็นกัปตันวางแผนนู่นนี่นั่นมั้ง เพราะว่า ตัวละครตัวอื่นจะพูดเรื่องความรักครอบครัว ภรรยาลูก อะไรประมาณนี้ แครอท ทำไมอยากกินแครอทขึ้นมา What แครอทร้อยอันเนี่ยนะ จะให้ปลูกยังไงอะ ปลูกได้ไหมเงี้ย ปลูกที่กี่อัน ต้นน้ำเลยปลูกเลย แต่ผมจะไปดูนั่น ว่าโยเกิร์ตผมหมักแล้วได้อะไรอ๋อแล้วก็ยังมีปลาแฮริ่งด้วย แต่ผมตกปลาไม่ได้ไงผมไม่ชอบตกปลาในเกมเราตกให้ดูแล้วกัน ทำไมมันถึงไม่สนุก อ๋อนี่อีกนานนี่เป็นห้องหมักนะ เออ เราก็ไม่รู้เนาะไม่ไม่เคยเดินเรือหรือว่าจริงๆแล้วไอ้การหมัก คือที่พวกน้ำปงน้ำปลาก็เหมือนกันปะ แต่บรรยากาศเมืองนี้ไม่ดีเลย แต่ก่อนนะขอไปที่อื่นได้ไหม บรรยากาศไม่โอเคอะ โอ้โหแล้วเนี่ย อย่าพึ่งแล้วกัน เนี่ยมีคนเรียกมีคนเรียกเราไปที่นี่ทีหนึ่ง ขอเดินไปดูหน่อย อืมมันตีหมอก เอ่อเมื่อกี้ถึงไหนนะเราเพื่อนปลูกแครอท ผมทำโยเกิร์ต แล้วก็ เปิดเมืองใหม่ ผมก็ ประมาณนี้เกมนี้สนุกไหม ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ บาย